ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติเนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้กะ ผมก็สิพามาชมนะครับ ใบมะนาว ใบมะนาว อันนี้แปลกหม้องใด อันนี้คือใบปกติ อ่า อันนี้บ่ ใบบ่ปกตินะครับบ่ปกติจั่งใดนะครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับ ใบบักนาวทั่วไปเนาะครับเนาะสิมีเส้น เส้นเพิ่นขึ้นนำใบนี่สิมีเส้นเดียวนะครับ อันนี้ถือว่ายังบ่แปลก นี่ อันนี้มันแปลกนะครับ ใบบักนาวนี่มันมันมีเส้นตรงขึ้นมาเส้นเดียว แต่มันแยกออกเป็นสองเส้นเลยครับ แยกสองเส้นคืออันผมให้เบิ่งไม้ไผ่สองนางนะครับ นี่ครับ แยกออกเป็นสองเส้นนี่ใบใบแฝดเขาเอิ้นใบบักนาวแฝดนะครับ ใบบักกูด ใบบักนาวก็มีนะครับ แบบนี้ก็เห็นเขาเล่นกันอยู่นะครับ อันนี้ได้มาเมื่อวันเสาร์นะครับ ไปปิดบักนาวแล้วเห็น อ่า ก็เลยเก็บมาไว้บูชาเนาะครับ สิเบิ่งแตกต่างเลยใบนี้ปกติ ใบนี้บ่ปกติเพราะว่าเป็นแฝดนะครับ ความหายากนี่ก็หายากคือกันนะครับ หายากมากนะครับ ก็หายาก ความหายากของเขานี่ก็คือบ่ค่อยมีคนรู้จักบ่ค่อยมีคนเล่นส่ำใดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมสิลองขยายให้เบิ่งเนาะ นี่ เห็นบ่ครับ เพิ่นสิแตกออกสอง สองง่ามเลย คืออันไม้ไผ่สองนางนะครับ นะ อันนี้พบเจอยากนะครับ ผมเห็นผมก็ โอ้ โชคดีของเฮานะครับ อากาก่อนสิจบคลิปนะครับ ผมฝากติดตามช่องของผมนำนะครับ เครื่องรางของขลังจากธรรมชาตินะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือน เพื่อติดตามรับชมช่องเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขอจบเคียม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ